ถ้าไม่อยากให้คนร่วมโต๊ะอาหารรู้สึกรังเกียจไม่อยากกินข้าวกับเรา อย่าทำ7พฤติกรรมนี้ค่ะ พี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับมารยาทหรือว่าพฤติกรรมที่เราควรปฏิบัติบนโต๊ะอาหารมาหลายคลิปแล้ว แต่คลิปนี้อยากจะเน้นนะคะ เน้นเฉพาะพฤติกรรมที่หลายคนก็อาจจะเผลอ หรือว่าไม่รู้นะคะ แล้วกระทำไปทำให้คนที่นั่งทานอาหารด้วยนะคะ เขาจะรู้สึกสะอิดสะเอียน หรือรู้สึกรังเกียจไม่อยากจะกินข้าวกับเรา มาดูนะคะว่า 7 พฤติกรรมมีอะไรบ้าง พฤติกรรมแรกเลยค่ะ เป็นพฤติกรรมที่พี่เจอบ่อยมากๆ เวลาไปทานอาหารร่วมกับคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เป็นตักมานะคะ เป็นโต๊ะจีน หรือว่ามีกับข้าววางไว้ตรงกลางนะคะ ก็จะมีหลายคนนำช้อนตัวเองไปตักอาหาร ไปตักกับข้าวนะคะ อาหารกลาง ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีช้อนกลาง แต่ไม่ทำค่ะ เอาช้อนตัวเองไปตักอาหาร ตักกับข้าวมา มาตักใส่ให้ตัวเอง และบางครั้งก็ตักไปให้คนอื่นข้างๆ ก็มีนะคะ คือใจดี แต่รู้ไหมว่า คนที่เขาเห็นนั้นเขารู้สึก ไม่สบายใจนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นพี่เคยเห็นค่ะ บางคนก็นำช้อนเนี่ยนะคะ ช้อนของตัวเองอะมาเลียนะคะ มาเลียมาอะไรต่างๆ เพื่อให้ ไม่มีข้าวหรือไม่ให้มีเศษอาหาร เพื่อที่จะดูเหมือนกับสะอาดนะคะคือทำช้อนตัวเองให้สะอาด แล้วไปตักกับข้าว เข้ามา คนอื่นๆเขา ไม่อยากกินแล้วนะคะ ก็คือเอาช้อนไม่สะอาดของตัวเองเนี่ยไปตักกับข้าว คนอื่นเขาก็ไม่อยากกินด้วย พี่ทำยังไงหรือเปล่าคะ เวลาที่เจอคนที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ เราก็รีบป้องกันก่อน ก็คือรีบตัก กลับมาใส่จานของเราซะก่อนนะคะ คือ ต้องรีบเป็นคนแรกๆก่อนนะคะ ก็คือตักนะคะ ใช้ช้อนกลางที่มีอยู่ตักกับข้าวมาใส่ของเรา คือเป็นอันเรียบร้อย หลังจากนั้นใครจะใช้ช้อนตัวเองตักกับข้าวอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมนี้อยากให้ทุกคนนั้นใส่ใจนะคะ อย่าไปคิดว่าเรากันเองเราสนิทกัน มันไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวหรือว่าคนที่สนิทกันจริงๆนั้นเราไม่ทำแบบนี้นะคะ นี่คือพฤติกรรมสำคัญมากเลย พฤติกรรมแรก พฤติกรรมที่สองก็คือว่าเมื่อไปทานข้าวกับคนอื่นนะคะ เราอย่าเคี้ยวดังนะคะ ดังจับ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 สุดซดนู่นซดนี่ เสียงซูซาดอะไรไปหมดเลยนะคะ ซึ่ง การที่เราทำอาหารเสียงดังนะคะ มันดูไม่เจริญหูเจริญตานะคะ ไม่เจริญหูเจริญตาเลย แล้วก็ บางทีก็จะมีแบบว่า เรอด้วยนะคะคือกินซดไปซดมาแล้วก็มีเรอด้วยซึ่ง หลายประเทศบางประเทศนะคะอาจจะนะคะบางประเทศอาจจะ ถือว่าการเรอนั้นเป็นการบอกว่าอาหารอร่อยนะแต่สังคมไทยเราไม่ควรนะคะเราไม่ควรที่จะเรอบนโต๊ะอาหาร หรือว่าซดอะไรแรงๆนะคะถึงแม้ว่าบางประเทศอาจ จะชอบในการที่มีการซด แรงๆนะคะแต่ว่าในประเทศไทยเรานั้นเราไม่หรือสากลทั่วไปนะคะเราไม่ทำแบบนี้เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่2ก็คือว่า กินอาหารแบบมีเสียงดังนะคะหรือว่าปล่อยเสียงเรอออกมาซึ่งทำให้คนรอบข้างนั้นรู้สึก น่ารังเกียจนะคะข้อที่3ค่ะคือก็เจอเยอะนะคะเวลาทานข้าวสังสรรค์เนี่ย อาหารเต็มปากก็พูดออกมาอ้าปากมานะคะแล้วก็พูด ซึ่งพฤติกรรมนี้เนี่ยไม่ดูไม่ดีนะคะน่าสะอิดสะเอียนนะคะบางครั้งมีอาหารเต็มปากแล้วก็อ้าออกมานะคะ ก็พูด คือทางที่ดีควรให้อาหารหมดปากก่อนนะคะควรให้อาหารหมดปากก่อนก็คือว่า กลืนอะไรให้เรียบร้อยหรือจะจิบน้ำอะไรนะคะให้ อาหารหมดจากปากแล้วก็คุย การที่มีอาหารอยู่ในปากแล้วก็คุยนะคะนอกจากจะทำให้ดูน่าสะอิดสะเอียนแล้วบางครั้งเศษอาหารมันกระเด็นค่ะมันพุ่งนะคะเศษอาหารเมล็ดข้าวนู่นนี่นั่นมันจะพุ่งกระเด็นออกไป แล้วก็ไปหล่นใส่จานข้าวของคนอื่นหรือหล่นใส่จานกับข้าวหรืออาหารกลาง ไม่น่าดูเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้นะคะนี่คือพฤติกรรมที่3พฤติกรรมที่4ค่ะก็คือว่าทานแบบแรงๆนะคะก็คือว่าช้อนส้อมกระทบกันก้งเก้งก้งเก้งนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าบางคนก็ ทานจานที่เป็นจานพลาสติกนะคะเสียงขูดจานแกรกแกรกแกรก แบบนี้ก็ดูไม่น่ารักนะคะดูไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเวลาทานอาหารก็ควรจะ เงียบๆนิดนึงนะคะช้อนส้อมอย่าให้มาชนกันหรือกระทบกันเสียงดังแรงๆหรือว่าขูดจานแรงๆนะคะป้องเป้งป้องเป้งอย่างนี้ก็ดูไม่ดีนะคะพฤติกรรมที่5ค่ะเป็นพฤติกรรมที่อาจจะไม่เกิดขึ้นกับทุกคนแต่หลายคนเมื่อทานอาหารนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีรสเผ็ด ก็จะมีน้ำมูกออกมานะคะซึ่งเดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวก็น้ำมูกไหลนะคะเวลาเราหันไปคุยกับเขานะเห็นน้ำมูกไหลออกมาเราก็รู้สึกไม่ค่อยเจริญหูเจริญตานะคะทานอาหารก็อาจจะไม่ค่อยอร่อย ใครที่เป็นแบบนี้ต้องระวังตัวนะคะ ซับน้ำมูกให้ดีหรือว่าออกไปสั่งน้ำมูกให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้ารู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามีน้ำมูกก็เลี่ยงเถอะค่ะนะคะเพราะว่าทานข้าวกับคนอื่นนั้นมีน้ำมูกไหลออกมามันดูไม่น่าทานเลยนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ เป็นสิ่งพฤติกรรมที่หลายคนก็อาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัวนะคะ ก็คือมีการล้วง แคะ แกะ เกา ยกตัวอย่างเช่น กินทานข้าวไปก็แคะขี้มูกไป หรือว่าแคะฟันไปนะคะ แกะนู่นแกะนี่บีบสิว ล้วงปากนะคะ หรือว่า ไปเอามือไปจับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มือเราไม่สะอาดใช่ไหมก็ไปจับช้อนกลาง มาตักอาหารใส่จานตัวเอง คนอื่นเห็นก็รู้สึก ไม่สบายใจนะคะ เพราะว่ามือเมื่อกี้เพิ่งแคะขี้มูกเพิ่งแคะฟันมา แล้วมาจับช้อนกลาง เราก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะใช้ช้อนกลางร่วมกับเขา เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะ อย่าเผลอไปล้วง แคะ แกะ เกาบนโต๊ะอาหารนะคะ ถัดไปคือข้อ 7 ค่ะ ก็คือว่า ประเภทที่ว่า ทานอาหารนะคะอาจจะระหว่างทานหรือว่าทานเสร็จแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันนะคะมาแคะมาล้วงนะคะ หรือว่าบางทีก็ใช้นิ้วเขี่ยอะไรต่างๆ ทีนี้ การใช้ไม้จิ้มฟันบนโต๊ะอาหารจริงๆเลยนะคะ เราไม่ควรทำนะคะ ไม่ควรทำบนโต๊ะอาหาร เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมี กระดาษทิชชู่หรือมีผ้าเช็ดปากนะคะ มาปิดมาบังก็ดูไม่ค่อยสวยนะคะ ทางที่ดี ลุกออกไปดำเนินการให้เรียบร้อยในห้องน้ำนะคะ ในที่ส่วนตัวในห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วค่อยกลับเข้ามาจะดูดีกว่า ถ้าทำจริงๆนะคะ ก็อย่างพูดเมื่อกี้ก็คือว่ามีการปกป้องมีการนำทิชชู่หรือว่าผ้าเช็ดปากนะคะ มาปิดให้เรียบร้อย แต่บางคนไม่อย่างนั้นสิคะ ไม่ปิดนะคะ ไม่ปิดปากแถมนะคะ เขี่ยออกมานะคะ แล้วก็มาวางบนจาน ซึ่งบางทีก็เอามีออกมาเป็นสีแดงมั่งเป็นนู่นเป็นนี่บ้างนะคะ หรือว่าเอาไม้จิ้มฟันมาหักนะคะ แล้วก็คุยไปอะไรไป มันก็ดูไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วบางคนก็ คาบนะคะคาบไม้จิ้มฟันเอาไว้ตลอดอีก อันนี้ก็ยิ่งไม่สวยใหญ่นะคะ พฤติกรรมแบบนี้ถ้าใครทำนะคะก็เลิกเถอะค่ะนะคะ นี่คือ 7 พฤติกรรมที่ถ้าเราต้องไปทานข้าวกับคนอื่นนะคะนี่เน้นนะคะว่าไปทานข้าวกับคนอื่น แต่ถ้าท่านทานในครอบครัวหรือทานคนเดียวนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ท่านอยากทำอะไรก็ทำนะ แต่เมื่อไปทานข้าวกับคนอื่นแล้ว เราต้องระวังตัวไม่เผลอไปทำพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ เพราะคนข้างเคียงเขาจะรู้สึกสะอิดสะเอียน หรือบางครั้งเขาก็ไม่อยากจะไปทานข้าวกับเราอีกต่อไป ทราบแล้วให้ระมัดระวังนะคะ สวัสดีค่ะ